Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมการสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม The Origin War Rift กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ meta นะกำลังมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็คือมันเพิ่งได้รับการปรับเปลี่ยนเป็น patch 6.1A มาเนาะก็มีแชมเปี้ยนหลายๆตัวนะครับผมที่ได้รับ buff หรือบางตัวเนี่ยที่ไม่เคยติด meta เลยนะครับผมแต่ว่าใน meta เนี้ยมันกลับมาแรงมากๆเลย แล้ววันนี้นะครับผมไปนั่งหาคอนเทนต์มานะแล้วผมไปเจออะไรแปลกๆมาหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือแชมเปี้ยนนะครับผมบางตัวที่มันได้รับ buff มาเนี่ยมันไปอยู่ในเลนที่มันไม่ควรอยู่นะครับผมแล้วก็ติด top chart แบบติด 5 แบบ 5 top ตัวละครที่แบบว่ามีผู้เล่นกำลังนิยมเล่นมากที่สุดในช่วงนี้กันเลยนะแล้วที่ผมจะบอกต่อไปนี้เลยนะว่าคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับผม5แชมเปี้ยนนะครับผมในตำแหน่ง mid lane นะครับผมของเซิร์ฟเวอร์จีนที่กำลังได้รับความนิยมกันอยู่นะก็จะมีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้เลย บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้จัดขึ้นเองนะครับแต่ผมเอามาจากข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมซึ่งแชมเปี้ยน mid lane 5 ตัวเนี้ยจะมีความแปลกและมีความโหดขนาดไหนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม แชมเปี้ยนอันดับที่ 5 ของเราในคลิปนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ตอนนี้นะครับผมผู้เล่นระดับ rank Challenger ในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยกำลังหยิบมาเล่นกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมนั่นก็คือตัวของ เคเนนนั่นเองนะครับผม
Eyes never lie.
เคเนนนะครับผมเป็นตัวละครที่เซิร์ฟเวอร์บ้านเราเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่นเลย เพราะผมนี่ยังไม่เห็นเคเนนสักเกมเลยนะตั้งแต่เข้าสู่ patch ใหม่มาเนี่ยตั้งแต่ตัวของไรส์มาจนตัวของ Nocturne จะมาแล้วเนี่ยผมไม่เจอเคเนนใน rank สักเกมเลยนะครับแต่กลับกันเนี่ยผมใน rank Challenger ของเซิร์ฟเวอร์จีนนะตัวของเคเนนติด top 5ในของตำแหน่ง mid lane นะที่มีคนเลือกเยอะมากที่สุดเลยนะก็ตัวของเคเนนเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มี skill burst เป็น AOE นะครับผมระเบิด teamfight ได้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆ แล้วก็จะมี passive นะที่ทำการใช้ skill นะโดนศัตรูครบ 3 ครั้งจะเป็นการ stun ศัตรูนะก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งตัวของเคเนนเนี่ยเป็นตัวละครที่ เก่งใน teamfight มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ยืนเลนค่อนข้างที่จะแข็งด้วยเพราะเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ skill ได้เรื่อยๆนะครับผมด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้ใช้ mana นะใช้ energy อะไรอย่างนี้แล้วก็จะมี skill ที่แบบเอามากันพวกตัวที่ต้องการจะเข้ามาล้วงเขาเข้ามาฆ่าเขาได้นะถ้าเกิดแบบตัวของเคเดนจะโดนล้วงเนี่ยเขาก็สามารถ stun สวนได้ถ้าเกิดมี ulti เนี่ยเขาสามารถ burst สู้ได้เลยนะแล้วถ้าเกิดจังหวะ teamfight นะตัวของเคเดนเข้าไปสวยๆนะกลาง ultimate นะครับผมใช้ skill 2ทุกอย่างใช้เข้าไปนะระเบิด teamfight ตัวบางๆนี่แบบว่าตัวแตกได้เลยนะครับผมเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะโดยตัวของเคเดนนะครับผมตอนเนี้ย win rate ของเขานะครับอยู่ที่ 55.57% มาต่อกันกับอันดับที่ 4 ของเรานะครับผมอันดับที่ 4 ของเราในคลิปนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนจะแปลกแต่ก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นก็คือมีช่วงที่แบบเขาหยิบมาเล่นกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยมีคนหยิบมาแล้วแต่ตอนนี้มันกลับมาอีกแล้วครับสำหรับตัวของ Pyke Mid Lane นั่นเองนะครับผม ตัวของไปเนี่ยเป็นตัวละครประเภท Support Assassin นะครับผมที่จะมีจุดเด่นในเรื่องของการที่มี skill ในเรื่องของการไหล teamfight จาก skill ultimate นะที่สามารถทำการประหารศัตรูได้นะถ้าเกิดเลือดต่ำถึงเกณฑ์นะถ้าเกิดตัวของไปออกของที่มีพวก Lethality หรือเจาะเกราะเยอะๆเนี่ย skill ultimate ของเขาจะรุนแรงมากๆนะและตัวของไพเนี่ยก็เป็นตัวละครที่สามารถลัดเพื่อนแล้วแชร์ค่าเงินให้กับเพื่อนๆได้นะทำให้เรากับเพื่อนรวยทั้งคู่ได้เลยไปเนี่ยเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าเล่นยากนะครับผมสำหรับมือใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ฝึกพื้นฐานก่อนนะเพื่อจะไปเล่นใน rank นะครับผมตัวของไปเนี่ยมีความยืดหยุ่นในเรื่องของการเดินเกมที่ค่อนข้างจะโหดมากจาก skill ที่ 2 ที่ทำการเปลี่ยนตัวเองนะให้กลายเป็นแบบเป็นผีพายเนี่ยหายตัวแล้วก็ว่ายน้ำไปนะครับผมซึ่งจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่มากเลยแล้วหายตัวด้วยนะมันจะทำให้ตัวของไพเนี่ยเดินเกมได้ค่อนข้างน่ากลัวมากๆครับและเนี่ยคือจุดเด่นของไพ mid lane นะครับผมการมี skill 2เนี่ยจะทำให้ตัวของไพเนี่ยสามารถโยกเลนไป gank เลนนู้นไป gank เลนนี้ไปป่วนคนนู้นคนนี้ได้นะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่หยิบมา mid lane แต่แทบจะไม่อยู่เลนเลยนะครับผมเอามา gank เกมทำเกมกันรัวๆเลยนะมี skill ที่สามารถดึงกระชากศัตรูได้มี skill 3ที่สามารถ stun ศัตรูได้ด้วยนะครับผมโดยอัตราการชนะของไพนะครับผมสูงถึง 56.13% กันเลยนะแต่ว่าตัวของไพเนี่ยผมต้องขอย้ำอีกสักนิดนึงนะว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับใครที่อยากจะหยิบไปเล่นในตำแหน่งของ mid lane เนี่ยก็แนะนำว่าให้ฝึกนะครับผมเข้าใจ mechanic ในการเล่นของตัวมันก่อนการหยิบมาเล่นในตำแหน่ง mid lane เนี่ยใช่ว่ามันจะเล่นเหมือนตำแหน่ง support นะครับผม support อาจจะต้องหาจังหวะไปต่อไป poke ฝั่งตรงข้ามป่วนฝั่งตรงข้ามให้ฝั่งตรงข้ามแบบยืนฟาร์มได้ยากที่สุดแล้วก็ช่วยให้ carry ของเราเกิดได้ง่ายที่สุดแต่ตัวของการหยิบมาเล่นในตำแหน่งของ mid lane เนี่ยมันจะต้องทำอะไรมากกว่านั้นนะก็คือต้องช่วยป่าด้วยเดินเกมด้วยนู่นนี่นั่นเลยหาจังหวะทำ stun ทำจังหวะให้เพื่อนนะครับมันจะอาจจะเล่นค่อนข้างยากนิดหนึ่งแล้วการยืนเลนของไพเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่นมากนะถ้าเทียบกับ mage ปัจจุบันนะครับผมส่วนใหญ่คือเขาจะหยิบมาเดินเกมซะมากกว่านะทุกคนต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะถ้าเกิดเป็นเพื่อนเป็นคนที่เดินเกมต้นเกมไม่เก่งเนี่ยหยิบตัวของไพมาอาจจะไม่ค่อย work นะครับ มากับอันดับที่3นะครับผมอันดับที่3เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ปกติที่สุดแล้วในคลิปนี้นะครับผมตัวของเคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็มี mid lane บ้างบางทีก็ไปเล่น top lane นะครับผมตัวของไพเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น support เนาะแต่ว่าอันดับที่3เนี่ยปกติที่สุดแล้วครับนั่นก็คือตัวของโซอี้นั่นเองนะครับผมโซอี้เนี่ยเดิมทีมันเป็นตัว mid lane อยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ค่อยผิดปกติจากคนอื่นเท่าไหร่แต่ว่าตัวของโซอี้เนี่ยผมจะบอกอยู่เสมอเลยนะครับว่ามันเป็นตัวละคร mage ที่ผมแนะนำให้กับเพื่อนๆเลยนะใครที่ต้องการที่จะเล่น mage สักตัวนึงที่สามารถใช้แบกเกมใช้ไต่ rank ได้ยาวๆเนี่ยตัวของโซอี้เนี่ยเล่นได้ตั้งแต่ rank ล่างๆจนถึง rank Challenger เลยนะครับมันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะสร้างความปั่นป่วนนะครับผมทำจังหวะนะครับดักจับศัตรูวางกับดักวาง skill หลับเอาไว้มี skill ในเรื่องของการ burst one shot นะ skill ultimate ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางแบบว่าใช้จุกนู่นนี่นั่นได้แบบอะไรทำอะไรได้หลายอย่างมากๆนะแต่ว่าตัวของโซอี้เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็คือตัวของมันนั้นเล่นยากนะครับถ้าเกิดเราเล่นตัวของโซอี้ได้ไม่ช่ำพอเนี่ยตัวของมันจะแบกไม่ได้นะแล้วก็จะทำอะไรค่อนข้างยากมากๆแต่ถ้าเกิดเราสามารถควบคุมดาวหางนะเพิ่มระยะการโจมตีของมันให้ไกลยิ่งขึ้นแล้วสามารถกะ damage ตัวของโซอี้ได้เนี่ยวางหลับสวยๆนะหาจังหวะมุมปาอันตรง ulti ดีๆนะครับผมบอกเลยว่าตัวของโซอี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวละครที่น่ากลัวและน่ารำคาญมากๆนะครับและในเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้ก็ติดอยู่ในอันดับที่3นะระดับ rank Challenger นะครับผมย้ำว่า rank Challenger เซิร์ฟเวอร์จีนเลยนะตอนนี้อยู่อันดับที่3นะโดยอัตราการชนะของโซอี้นะครับสูงถึง 57 นะครับผม .31% เลย ต่อมานะครับเป็นอันดับที่2นะครับผมในคลิปนี้นะอันดับที่2เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ตั้งแต่ได้รับการ mini rework มานะก็อาจจะมีการหยิบมาเล่นในตำแหน่งของ mid lane กันบ้างนะแต่อาจจะไม่ได้ติด meta อะไรเยอะแยะครับแต่ว่าช่วงนี้นะตัวของมันนั้นกลับมานะครับผมอยู่ในตำแหน่ง top 2ในตำแหน่งของ mid lane rank Challenger เลยนะตัวละครตัวนั้นนั่นคือตัวของ ซิงเกรตนั่นเองนะครับผม
How about a
ซิงเกรตเนี่ยเป็นตัวละครประเภท mage ป่วนๆนะครับผมตัวมันเนี่ยไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องของการ burst one shot หรือแบบว่าเคลียร์เลนไวหรือเดินเกมอะไรไวนะแต่ตัวของซิงเนี่ยมันจะมีความน่ารำคาญในเรื่องของการที่ มีความปั่นป่วนจาก skill ของเขาที่ทำการแบบเวลาวิ่งผ่านศัตรูหรือวิ่งผ่านผู้ร่วมทีมเนี่ยตัวของมันจะวิ่งไวขึ้นนะครับแล้วก็จะมี skill ที่หนึ่งที่สามารถปล่อยได้ตลอดนะก็จะเป็นการพ่นควันพิษนะถ้าเกิดศัตรูมาเดินตามตัวของซิงหรือตัวของซิงไปวิ่งผ่านเนี่ยศัตรูนะก็จะติดควันพิษนะทำให้แบบว่าถูก burn เลือดได้นะแล้วก็จะมี skill ที่2ที่ได้รับการปรับมาใหม่เนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญมากๆก็คือเมื่อเวลาเราโยน skill 2ไปแล้วนะมันก็จะวางกาวนะครับผมกาวนะมันจะ slow ศัตรูหนักมากแล้วทำ damage ใส่ศัตรูด้วยนะแล้วก็จะทำให้ศัตรูนะที่มีพวก mobility พวกประเภทแบบกระโดดพุ่งๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดอยู่ในกาวก็จะไม่สามารถใช้ skill นั้นได้นะรวมถึงพวกแฟตด้วยนะเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าค่อนข้างที่จะ ป่วน teamfight แล้วก็พังจังหวะได้ค่อนข้างดีมากๆนะตัวของซิงค์เนี่ยเขาจะเล่นออกเป็นของประเภท mage ที่แบบว่ามีเลือดนะครับผมอย่างเช่นพวกตัวของหน้ากากเผานะครับผมตัวของกระทาสโลเป็นต้นอะไรพวกเนี้ยก็จะทำให้ตัวของซิงค์เนี่ยเข้าไปวิ่งปั่นป่วน teamfight ได้ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆนะแล้วก็จะมี skill ที่3นะที่สามารถงัดศัตรูนะครับผมให้หลุด position ได้นะแล้วถ้าเกิดงัดไปโดน skill 2เนี่ยก็จะเป็นการล็อกขาด้วยนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆนะตัวของซิงค์ในตำแหน่งของ mid lane เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะหยิบมาในกรณีที่แบบว่าเอามาวิ่งเดินเกมคล้ายๆกับตัวของไพรนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้สามารถไปชง kill ไปไหล teamfight อะไรได้เหมือนกับตัวของไพรนะแต่ตัวมันจะเน้นในเรื่องของการปั่นป่วนนะครับตัดกำลังฝั่งตรงข้ามเดินโซนพื้นที่ให้เพื่อนนะอย่างสมมติว่าเพื่อนเรากำลังเปิดมังกรอยู่ตัวของซิงเกตก็วิ่งนะครับไปโยงกงโยงกาวนะครับแล้วก็วิ่ง burn เรื่อยไปเรื่อยๆจากการพ่นควันพิษอะไรแบบนี้ใครที่จะเข้ามาหาเพื่อนเราหรือตัวไหนที่มันหลุด position มาเนี่ยก็จับงัดมาให้เพื่อนเราฆ่าได้อะไรประมาณนี้เนาะตัวของซิงเกตเนี่ยก็จะมี win rate นะครับผมสูงถึง 60.18% กันเลยทีเดียว และแล้วก็มากับอันดับที่ 1 ของเราในคลิปนี้นะครับผมอันดับที่ 1 ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเพื่อนๆต้องคาดไม่ถึงอย่างแน่นอนนะแต่ว่าตัวละครตัวนี้ตอนนี้กำลังระบาดหนักมากๆใน rank นะครับผมเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าโคตรเก่งเลยครับผมคือ สุดท้ายแล้วเนี่ยเรากดมันต้นเกมยังไงอ่ะแต่ถ้าเกิดเราไม่รีบจบเกมอ่ะท้ายเกมไปมันก็จะเป็นตัวละครที่น่ารำคาญแล้วก็น่ากลัวเป็นบอส map อีกหนึ่งตัวอยู่ดีนะนั่นก็คือตัวของ นาซัตนั่นเองนะครับผม นาซัตเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยนะตอนผมทำคลิปนี้ผมยังฮะอยู่เลยนะที่เอาข้อมูลนี้มานะว่าทำไมตัวของนาซัตมันถึงมาอยู่ในตำแหน่งของ mid lane ได้นะคือเล่นในตำแหน่งของ top lane เนี่ยมันเจอพวกตัวละคร fighter ด้วยกันเนี่ยมันยังหาจังหวะฟาร์มค่อนข้างยากเลยนะแล้วพอมาเล่นในตำแหน่งของ mid lane เนี่ยมันเจอพวกตัว mage ที่มี skill ไกลๆต่อไกลๆ poke ไกลๆได้เนี่ยทำไมตัวของนาซัตมันถึงเอามาเล่นในตำแหน่งของ mid lane แล้ว work นะแล้วตอนนี้คือติดอยู่แบบว่าติด top chart คืออันดับที่ 1 เลยนะ rank Challenger นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นะเซิร์ฟเวอร์จีนนะย้ำว่าเซิร์ฟเวอร์จีนนะตอนนี้เขาเล่นตัวของนาซัตนะครับผมติด top 1นะเป็นตัวละครที่ถูกนิยมมากที่สุดเลยนะครับผมโดยนาซัตเนี่ยก็จริงๆแล้วมันเป็นตัวละครที่เพิ่งได้ buff มานะแล้วก็เป็นตัวละครที่ติด meta อยู่ในช่วงนี้นะเรียกได้ว่าเนี่ยขึ้น tier S เลยนะครับผมใน patch 6.1A นะคือมันเก่งมากๆนะถ้าเกิดปล่อยให้มันได้ฟาร์มเนี่ยท้ายเกมไปมันเป็นตัวละครที่แบกได้ค่อนข้างดีมากๆนะคือตัวของนาซัตเนี่ยจุดเด่นของมันก็จะมีจาก skill หนึ่งนะที่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาใช้ skill หนึ่งนะครับผมทุบนะครับผม last minion ได้เนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่ม stack damage ของมันไปเรื่อยๆนะคือแบบไม่มีขีดจำกัดเลยท้ายเกมไปถ้ามันมีแบบว่า stack หนึ่งเยอะๆเนี่ยมันก็ไล่ทุบนะ carry มง mage จง jungle คือตัวแตกหมดนะคือบอกได้เลยว่าตัวของนาซัตเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในช่วงท้ายเกมนะแต่ต้นเกมเนี่ยถ้าเกิดโดนโถมหนักๆก็จะทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะอารมณ์มันจะคล้ายเคลนะครับผมแต่เคลมันยังแบบเกิดได้นะโดนกดหนักแค่ไหนแต่พอถึงเวล13พอเริ่มมีของตัวมันก็ยังไอ้นี่ได้นะแต่ตัวของนาซัตเนี่ยถ้าเกิดโดนโถมหนักๆแล้วคือไม่ได้ CS เลยไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ยตัวมันจะเกิดยากมากๆนะผมก็ยังไม่รู้นะครับผมว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนเขา ทำไมถึงหยิบมาเล่นในตำแหน่งของ mid lane กันนะก็เดี๋ยวอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะถ้าเกิดรู้ trick อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาเล่นในตำแหน่งของ mid lane ให้เพื่อนๆดูกันนะย้ำว่าอาจจะทำให้ดูนะครับผมตัวอัตราการชนะของนาซัตในตำแหน่งของ mid lane นะครับผมสูงถึง 62.94% เลยนะโอ้ไม่รู้ว่าอะไรนะครับผมที่ทำให้พี่จีนนะหยิบเจ้าหมาตัวนี้มาเล่นในตำแหน่งของ mid lane นะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแปลกตาแปลกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะขนาดผมตอนทำแบบว่าหาข้อมูลมาแรกๆเนี่ยผมยังฮะเลยนะว่าทำไมตัวละครเหล่านี้นะมันถึงติด top tier อยู่นะครับผมคืองงมากจริงๆนะใครที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนนะเล่น Wild Rift ตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนอยู่เนี่ยก็มาลองให้นะครับผมคำอธิบายเพิ่มเติมได้นะเพราะผมไม่เคยไปแตะเซิร์ฟเวอร์จีนเลยนะเซิร์ฟเวอร์นั้นเขาบอกว่ามีแต่ปีศาจกันนะแล้วข้อมูลนี้ก็มาจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะซึ่งมันหมายความว่าระดับ rank Challenger ที่หยิบตัวละครเหล่านี้มาเล่นเนี่ยมันต้องมีระดับปีศาจทั้งนั้นนะครับผมเขาไม่ได้หยิบมาเล่นกันเล่นๆนะก็ใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็ลองมาพูดคุยกันได้นะว่าทำไมเขาถึงหยิบตัวละครเหล่านี้มาเล่นกันหรือใครที่เป็น main ตัวละครเหล่านี้ลองตั้งทฤษฎีหรือคิดนะครับผมคิดว่าทำไมเขาถึงหยิบตัวละครเหล่านี้มาเล่นในตำแหน่งของ mid lane กันนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับผมให้ผมเอาข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์จีนมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะว่าอยากเห็นตำแหน่งไหนนะช่วงนี้อาจจะเห็นอะไรแปลกๆกันเยอะนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย